สวัสดีครับพบกับชัยอิสระเบาบนนะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอนำเสนอรางอลูมิเนียม นะครับทางค่าย F-MAN นะครับ รางตัวนี้ก็จะเจาะลดน้ำหนักเจาะใส่ปีก แล้วก็เจาะใส่ไก ให้เรียบร้อยนะครับ จะเป็นรางเปล่าที่ชุบสี อโนไดซ์สีมาตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผมจะอโนไดซ์สีมา สองสีเป็นสีทอง ทอง แล้วก็สีดำนะครับ ถ้าใครอยากจะจัดชุด จัดชุดปีกชุดไกใส่ เราก็มีชุดให้นะครับ ผมก็จะใส่ใส่ปีกใส่ไก ใส่ที่จับท่อ นะครับ ทีนี้เรา ก็จะจัดให้อยู่ที่ชุด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับชุดนี้อโนไดมา แต่ถ้าจะเป็นตัวรางธรรมดาครับไม่ได้ทำสีมา ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทั้งชุดนี้ รางตัวนี้อยู่ เป็นรางอยู่เป็นรางห้ามิลนะครับ รางรู รางตันห้ามิล ความโตของรางความโตนอกอยู่ที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองมิล นะครับ ใครที่สั่งปีกกับเราไป ตัวนี้ปีกตัวนี้สามารถที่จะเอาไปปรับใส่เป็น ปีก roller ได้นะครับตัวนี้ เราก็แค่ ซื้อชุด roller นะครับของเราทางค่ายเราไปก็ประกอบได้เลย นะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ